สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปลาบู่เบิร์ดซอง ซึ่งเป็นปลาบู่แคระอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีความสวยงามน่ารักตัวเล็ก มีสีสันที่จัดจ้าน ทำให้มีฉายาว่าน้องหนอนแดง จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคชมกันครับ ก็อันนี้ผมกำลังปรับสภาพน้ำอยู่นะ เอาถุงลอยน้ำอยู่ ก็จะมาลงตู้นี้ตู้ยี่สิบสี่นิ้วนะผมเพิ่งจัดใหม่ล่าสุดนี่ให้ชมกัน ดูใกล้ๆนี่ วันนี้ผมได้ได้มาสี่ตัวนะ ดู อยู่ในถุงสีซีดสุดๆเลย ตอนอยู่ในร้านที่ผมเลือกมา มันยังมีสีนะ สีโอเคเลย แล้วก็ผมพยายามเลือกมีสีโอเค แล้วก็ตัวใหญ่ๆหน่อย ได้มาจากร้านติ๊กกะแตนนะครับ ที่จตุจักร เป็นร้านปลาสวยงามที่มีปลาสวยงามหลากหลายชนิด ปลาเล็กปลาใหญ่มีหมด แล้วก็มีปลาบู่แคระปลาผีเสื้อปลาลำธารก็เยอะ ให้ชมนี่ ได้มาสี่ตัว ราคาตัวละสองร้อยห้าสิบบาท ก็ราคาถูกดีนะ เลยจัดมาเลย ก็เดี๋ยวผมปล่อยถุงทิ้งไว้ลอยไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ปรับสภาพ เดี๋ยวปล่อยเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาปล่อยปลากันดีกว่า ก็ตักแค่ตัวปลาลงไปนะ นี่ค่อยๆตักไป เดี๋ยวดูแล้วว่าใช้เวลานานไหมกว่าน้องจะสีกลับมานะ เพราะตอนอยู่ในถุงสีซีดมากๆเลย แต่ตอนอยู่ที่ร้านแบบสีแจ่มเลยนะ สีส้มๆแดงๆเลย ที่ผมเลือกมา นี่มาดูใกล้ๆ ดูดิ สีซีดเป็นไข่ต้มเลย แต่ก็ยังดีที่มีเห็นสีลางๆนะ เนี่ย ตอนอยู่ร้านสีดีมากเลย สงสัยเมารถผมขับรถไม่ดี พอถึงบ้านสีหายหมดเลย ดูนี่มีอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่มีสีสักนิดเลย ถ้าไม่มีสีดูแทบไม่ออกอะแต่ดียังมีสีจางๆที่หางบ้างนะ เป็นสีส้มๆแดงๆ จริงๆมันมีสีดีสุดๆอยู่นะ แต่ว่าผมเลือกแต่ตัวมันเล็กไง แต่ผมพยายามเลือกตัวใหญ่ๆ อันนี้ตัวค่อนข้างใหญ่นะที่ผมได้มาประมาณ สามสี่ เซนเลยนะ สามเซน ประมาณนั้น ปกติสายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ตัวเล็กในกลุ่ม stiphodon เลย ถ้าตัวเล็กที่สุดอะ เพราะตัวเล็กมาก ดังนั้นเวลาเลี้ยงเราต้องมีกอง ถ้ากองเราแบบตัวหวีที่ดูดน้ำเข้ากองมันใหญ่ ระวังโดนดูดนะ ตัวเนี้ยมันตัวเล็กจัดเลย ต้องดูหวีที่ดูดน้ำเข้ากองดีๆ ถ้าใหญ่ก็ต้องหาตะแกรงอะไรมาปิดหน่อยนะ อืม นี่ ก็เจ้าตัวนี้ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Stiphodon surrufus หรือชื่อเล่นชื่อ bird song ก็หลังจากที่ผมหาข้อมูลมาคร่าวๆในอินเทอร์เน็ตนะ ว่าชื่อ bird song มันมาจากไหน ผมก็งง ตอนแรกงงทำไมทำไมถึงชื่อ bird song มันร้องเพลงได้เหรอ นกร้องเพลงถ้าแปลเป็นไทยคือนกร้องเพลง ก็เท่าที่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตคือนักวิทยาศาสตร์สองคนที่เขากำลังเก็บปลาตัวอย่างนะ ตอนเขาค้นพบปลาตัวเนี้ย เขาได้ยินเสียงนก นกร้องว่า surrufus surrufus เขาเลยตั้งชื่อว่า Stiphodon surrufus นะ แล้วก็ชื่อ ฉายาชื่อเล่นทั่วไปก็เป็น นกร้องเพลงไป bird song เพื่อแบบรำลึกถึงบรรยากาศที่เขา เก็บปลาตัวอย่างได้ไงค้นพบปลาตัวเนี้ย นี่ข้อมูลจากเน็ตจริงๆนะผมไม่ได้มาพูดมั่วๆลอยๆนะว่ามาจากไหนนะ surrufus มาจากนกมันร้อง surrufus surrufus เขาเลยตั้งชื่อว่า surrufus ส่วนชื่อเล่นก็คือ bird song นกร้อง มาครับนี่ ผ่านไปหนึ่งวันวันที่สองมาดู สีมาเร็วมาก สีมาเต็มตัวนี้โอ้โหสุดๆนี่แหละตอนผมเห็นที่ร้านมันสีมันเต็มแบบนี้แหละผมเลยเลือกมา ตอนแรกสีจะนึกนึกว่าสีจะไม่กลับมาแล้ว นี่แต่โดนตัวอื่นแต่ยังโดนตัวอื่นไล่อยู่เลย ธรรมดาปลาใหม่นะดูไอ้นี้ไอ้นี่มันมันอ้วนจังเนี่ยอยู่ดี ไม่ค่อยได้เห็นหน้าโผล่มาทีอย่างอ้วนเลยดิอ้วน เอส เค ศูนย์สอง อ้วนจัดเลยมันพองกันนะ อืมก็ไปไหนละไอ้น้องหนอนแดง เออส่วนส่วนฉายาน้องหนอนแดงคือคนไทยตั้งเองนะ เพราะว่าตัวมันเล็กมากตัวเล็กยาวเหมือนหนอนแดง แต่บางตัวมันก็โทนส้มๆบางตัวโทนแดงๆนะผมเคยเห็นตัวโทนแดงๆอ่ะ แต่ที่ผมได้มามีสีส้มๆกันเลยนะ มันเลยได้ชื่อน้องหนอนแดง ดูดิสวยมากแค่วันเดียวก็สีขึ้นขนาดนี้นะ พวกสาย stiphodon เป็นสีมันขึ้นง่าย และไอ้พวกนี้ก็กิน ตะไคร่ biofilm เป็นหลักนะแล้วก็กินเนื้อบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่รู้จะกินยอมกินพวกหนอนแดงหรือเปล่านะไอ้ตัวนี้เพราะมันเล็กมากเลยมันคงปากมันเล็กอะไม่รู้จะกินได้ป่ะนะ แต่พวกบูนีออนลูติกผมตู้นี้ก็กินหนอนแดงได้อยู่เป็นโปรตีนเสริม แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า ถึงมันกินหนอนแดงไม่ได้มันก็ไถตะไคร่ biofilm เนี่ยเห็นไหมมันไถๆอยู่ตลอดเวลา เพราะใน biofilm ก็มีโปรตีนผสมอยู่แล้วนะเป็นกลุ่มก้อนของจุลินทรีย์เกาะกลุ่มกันเป็นแผ่นๆ ดู ไถเก่งเลยนะ ก็วันนี้ผมก็มาเนี่ยรีวิวร้านนี้ให้ ปกติเวลาผมรีวิวปลาร้านไหนผมดูราคาดูปลาว่าถูกใจไหม ถ้ามีปลาผมต้องการแล้วบริการดีด้วยนะ ใส่ใจลูกค้าไม่มีสองมาตรฐาน ก็รีวิวให้ฟรีๆเลยนะ เขาไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใครนะเวลาผมซื้อปลา เพราะว่าผมไม่เคยเปิดหน้าไง ผมจะได้รู้ว่าเขาสองมาตรฐานหรือเปล่าว่าคนนี้คนดังเขาเลยรีวิว เอ้ย เขาเลยบริการดี แต่สำหรับผมมันเป็นลูกค้าทั่วไปเป็นคนธรรมดาที่เลี้ยงปลา แต่เขาก็ยังบริการดีก็เลย รีวิวให้เขาหน่อย เขาจะได้แบบมีมีกำลังใจในการหาปลามาขายต่อนะ ดูสวยมาก ถือว่าอ้วนดีอยู่นะ ปกติ มันจะผอมๆหน่อย มันจะ มันเป็นตามสายพันธุ์อ่ะ มันตัวยาวๆผอมๆตัวเนี้ย แต่นี้ก็ถือว่าอ้วนสมบูรณ์ดีอยู่ ส่วนตะไคร่ผมก็ นี่แหละ ถ้าตัวไหนมีผีเสื้อเยอะๆมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ ตะไคร่ขึ้นไม่ทัน ดูดิ ตะไคร่มัน ปกติถ้าตู้ไม่มีผีเสื้อมันจะขึ้นเต็มแล้วมั้งป่านเนี้ย ก็หวังว่ามันจะกินตะไคร่ทันนะ พวกผีเสื้อมันกินเก่ง ดูเลย ไถเก่งนะดูดิ น่ารักด้วย ดูใกล้ๆน่ารัก เหมือนหนอนแดง น้องหนอนแดง ตัวนี้ก็สีเต็มดีมากนะ ดูข้างๆอ่ะ อืม ตอนแรกคิดว่าชื่อเบิร์ดซองมาจากอันนี้สิ ว่านกมันดีใจว่าเห็นอาหารกำลังจะมากินไอ้ตัวเนี้ย เลยดีใจเลยร้องเพลงเลย ชื่อเบิร์ดซอง แต่ที่จริงได้พอไปหาข้อมูลไม่ใช่นะ เขาแค่เอามา ซึมซับบรรยากาศตอนค้นพบปลานี้ว่ามีนกร้องอยู่พอดี ก็เป็นอะไรที่สนุกดี โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวเจ้าปลาบู่เบิร์ดซองนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยครับ สวัสดีไปก่อนครับ สวัสดีครับ